สวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคล้องพารวยมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัด ป่าน้ำจำปาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ปู่ก็จะมาทำพิธี จิ้งจกสองหางเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านก็ คอยติดตามว่าจะได้ตัวแนวทางตัวใดเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ
ตุสาธุ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธเตโชธรรมเตโชสังฆเตโช ยโยนิจังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อริตวานเมตังนเมตาวิกิตกิตังปริตังพนันตุ สักเคกามิจรูเปสิริสิกรตเตจันตริเจวิมาเนทีปิระเทจคาเมตรุวนกหเนเจหวัตุมิเขเตหุมมาจยันตุ เทวาตราชราวิสเมยกกันทัพนากาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวมิสุนันตุ ธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตา พุทธังชีวิตังยาวะนิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะนิพานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวะนิพานังสรณังกัจฉามิ สาธุข้าพเจ้าขอเชิญพระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมพระพรหมมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวา ขอเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นดวงใจขอเชิญพระพายเสด็จมาลมปากขอเชิญพระยานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ขอเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจักทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดพรายใดศัตรูใดมารใด อย่าได้มาก้ำกายเบียดเบียนและบีทาจะได้ประมาทพลาดพลั้งข้าพเจ้าขอบูชาครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนปัจจุบันครูเล่ครูยันครูว่านครูยา ครูตำรับและครูตำราครูเว้นบนคาถาครูนโมกอขอครูนโมกอกาสาธุจนจบหมดที่ข้าพเจ้าเราเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขอรัตนาพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการ พระจุโลกบาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาทั้งหลายข้าพเจ้าขอรัตนาคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์บรมครูปู่ฤาษี108พระองค์อยู่ในถ้ำอยู่ในคูหาอยู่ในป่าในสวรรค์ชั้นฟ้า ทั้ง16ชั้นดาวดึงส์ปู่ฤาษีเฒ่าชะแลแก่ชราที่มาไม่ทันบัดนี้ข้าพเจ้าขออาราธนา พระบรมครูบูรพาจารย์ มาด้วยจิตมาด้วยฌานมาด้วยกระแสจิตอันมุ่งมั่นของท่านด้วยเถิดสาธุขอให้ปกปักรักษาลูกหลานตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดมีโชคมีลาภอำนาจวาสนาบุญญาบารมีขอให้มีโชคมีลาภตลอดชั่วกาลนานเถิด สาธุเด้อพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีปู่ย่าตายายอยู่นี่ทั้งพระภูมิเจ้าที่เด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย วันนี้ผู้ขาในนามพุ่มมุนีฤาษีอินดำมาขอ สร้าง บุญสร้างกุศลขุดน้ำบ่อกอศาลา ถึงผู้ขาสิผู้มีปัจจัยผู้ขาขอเอาใจเอากายเอาแรง เฮ็ดตอบแทนบุญคุณเด้อ ซอยพุทธศาสนาเพื่อให้เจริญรุ่งเรืองทนุถนอม พระพุทธศาสนาสืบทอดไปชั่วลูกชั่วหลาน แต่ขอมื้อนี้ผู้ขา มาขอโชคขอลาภ ขอสิ่งใดนำพระแม่ธรณีนำพระภูมิเจ้าที่นำเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงเจ้าพุ่งเจ้าไผ่เจ้าไห้เจ้าหน้า เจ้าป่าเจ้าดงเจ้าดอนเด้อถึงพระแม่ธรณีพระภูมิอยู่นี่ ผู้ขามาขอมื้อนี้คันบ่ได้หลายก็ได้หน่อยเด้อ ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าขาดอย่าเขินให้เหลืออยู่เหลือกินเหลือใส่ เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็หามีสิ่งใดผิดพลาดพลั้งประการใดจะถือสมถือสาลูกหลานเด้อเชิญสาธุ
อิเม สกาเรทุกขตปัญญาการะภูเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทิคารตังหิตายะสุขายะเพื่อประโยชน์และความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคามะกลังกโลมาสิเร นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโลมาเส ตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
อืมก็คือก่อไก่แต่ว่าปูไอ้บัด
เลขสี่ตัว
ได้พูด
ฮะ
เลขสี่
ไปแล้วอย่างนี้ว่า
โหเป็นเลขที่
นี่เป็นเลขหนึ่ง
อิติปิโสภะคะ
บ่
แม่
วา
เลขที่ไทยของปู
ก็เหตุอย่าง
แม่น
อ
นี้อย่างนี้
สี่ไทย
ืม
มันบ่ไปเด้เนาะมาฮอดตรงนี้บ่ไปเลยเนาะ
พระผู้มีพระภาค
แม่
เลขหนึ่งไทยเลขสี่ไทยครับผม
เจ้านั้น
นี่เลขหนึ่งไทยกับเลขสี่ไทยนี่
อะระหังเป็นผู้ไกล
โอ
เลขหนึ่
จาก
้
งไทย
กิเลส
ก็เลยเป็น 14
กับเลขสี่ไทยค่ะ
สัมมาสัมพุทโธ
พี่น้อง FC
เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ
เป็นเลขหนึ่งกับเลขสี่
แม่น
ได้โดยพระองค์เอง
14
โอ
วิชาจารณ
อันนี้เป็นสองตัวล่างบ่ปู
แม่นสองตัวล่าง
สามตัวได้หรือบ่ปู
ได้ละ
โอ้แล้วมันบ่นี่
แล้วล่ะ
นี่ครับพ่อพี่น้องครับขันสองตัวล่างกับแม่น14นะครับพ่อพี่น้องสิเห็นมโนเป็นตัวใดเป็นตีเป็นตัวใดก็แล้วแต่ผู้สิวิเคราะห์ไปนะครับ หน้าคิดตังวันต่อไปผู้ใดเห็นต่างจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพ่อพี่น้องเด้อเห็นส่วนใดก็ได้ หลายหัวดีก็หัวเดียวครับพ่อพี่น้องครับซอยกันคิดซอยกันอ่านสำหรับตัวเลขก็ได้ สามตัว ก็ดี
สามตัวนี่แต่ว่าขั้นตีเป็นความคิดปูเนาะ
ครับผม
มันเป็น 7มันเป็น <coughs> 587ไหม
587
แม่ มันแม่นบ่เบิ่งนำกันอยู่
เดี๋ยวปูจมมาให้เบิ่งทั้งพี่แน่นอน
เอา
แต่ว่าสองตัวนี้เห็นเป็นอะไรเป็นเลขหนึ่งกับกอไก่ทั้งนั้น
แต่ว่า ปูว่าเป็นสีไทย
แต่ว่าปูว่าเป็นสีไทย
ตัวนี้เป็นเลขหนึ่งไทยเอามาเบิ่งนำกันนี่มา
เลขหนึ่งไทยกับเลขสี่ไทยค่ะ
โอ้ทั้งพี่สวยงามมากเลยนะครับ เลขนั่นที่เป็นเลขอย่างปูบังลูกโอ้จับออกมาว่างไว้พี่เลยบ่ปู
ใช่ล่ะ ได้
เนาะเดี๋ยวเด้
เดี๋ยวค่อยไป
จับมาว่าง
อ
นี่ก็ได้เอา
หรอครับไปชัดเจน
เอาออกมาว่างไว้พี่น้ำกัน
ค่อยสิชัดเจนเนาะ
ฮะเลขไหนเลี้ยงก่อนเลี้ยงรุ่นปูกับว่าเลยเด้อปูเด้อ เลขไหนสิเลี้ยงก่อนเลี้ยงรุ่นนะ
ครับหลักหน่วย
เลขนี่นี่เป็น8บ่ปูนี่
8
อืม
อันนี้เป็นเลขห้านี่แม่นบ่
อันนี้คือเลข5อยู่ปู
ค่ะ
คือเลขห้าบ่
ครับ
อันนี้คือสิแม่น เลข7อยู่นี่เนาะ
ครับ
นั่น
โอ
อืม้
งามปานหยังครับเลข3ตัว
587
587
แต่ว่าเลข2ตัวว่างามปานใดเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
แม่น
แต่ว่าก็ถือว่า เป็นคันที่เป็นมันเป็นเลขไทยเนาะปูเนาะ
แม่นเป็นเลขไทย
คันเป็นเลขอาราบินี่เฮาสิตีเป็นได้จังไดเนี่ย
แม่น เลขอะไรเบิดก็สิมีแต่ เอาคันสิบุมันคือเลข6อยู่ได้น่ะเนาะ
6 7อีกสมองบัดนี้
มีแต่น่ะตัวว่าปัวเป็นปืนบ่ได้มีแต่14เท่านั้นแหละ
โอ้
แม่นบ่ หางมันอยากสั่น หางอยากสั่นเพราะว่าเพิ่นหมดแห้งเด้
โอ
มั้นอยากหมดแห้งจักหน่อย
หางเป็นอุ้มปุ้มอยู่หั่น
แม่น
บ่ไปไสมาไสบัดนี้
มันเพิ่นเมียเด้ เพิ่นมีอาราธนาเพิ่นเมีย คันว่าหางสั่นเฮาก็ต่อก็ได้ <laughs> ผู้เฮ็ดตัวนี้ให้เด้อลูกหลานเอ้ยสาธุทั่วโลกทั่วประเทศไทย
ขอให้ถูก
ท้ายจากด้านหัวนะครับผม
ผู้ ขอให้ลูกให้หลานเด้อพิจารณาด้วยตนเอง ยับไปเสียก้มไผ่เสียก้มเจ้าของเด้อลูกหลาน โชคลาภอันนี้ปู่ มาสร้างวัดซอยหลวงพ่อเพิ่นเด้อ ปู่บ่มีอัด ปู่บ่มีเบี้ยปู่ขอออกโชคออกลาภซอยเพิ่นและกำลังทรัพย์ปู่บ่มีปู่สิขอเอาโชคเอาลาภนี่ล่ะซอยให้ลูกให้หลาน พอได้มีโชค มีลาภทั้งหลาย ขอขอบคุณพ่อพญามหาพญาจิ้งจกสองหางเด้อ ที่ไม่โชคให้ลาภลูกหลานขอให้ตลอดไปเด้อพ่อเด้อ ขอให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภสุขผู้สุขคน ตัวนี้ใส่ดุลพิจารณาให้ลูกให้หลานเบิ่งดีๆ เฮ็ดให้ลูกให้หลานในทางนี้เพื่อให้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลานได้เห็นปองทางหม่องที่ย่างปองทางหม่องที่ไป สำหรับปู่เด้อลูกหลานเอ้ยสนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลเด้อลูกหลาน คันมีก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ลูกหลานเด้อซื้อพ่อได้ฟังซื้อพ่อได้อยากได้กิน เฮ็ดหยังทำหยังก็ได้พระแม่ธรณี บรมครูบูรพาจารย์พ่อแม่พี่น้องบุญคุณ ทั้งหลายเพิ่นบ่ทิ่มเฮาดอก ปู่ขออวยพรให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี และเทพบุตรเทวดาในสากลโลกนี้ จงดลบันดาลให้หลานปู่สุผู้สุคนได้ลูกหลาให้มีโชคมีลาภสุผู้สุคน ผู้ใดบ่เคยถือผู้ใดบ่เคยได้ ปู่ ขออวยพรให้ จงมีโชคมีชัย จงมีโชคมีลาภ จงมีเงินมีทองหายจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อก่อนคำปูทั้งหลาย ขอให้ลำลำรวยๆเด้อ เลขสามตัวนั้น587เลขสองตัวนั้น ได้14โคโลลูกหลา เด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกผู้ทุกคนทุกองค์เด้อทุกท่าน จงดลบันดาล ให้หวยสามตัวนี้กับสองตัวนี้ แม่นบ่ถือหลายก็ให้ถือหน่อยเพื่อได้สร้างวัดว่าอารามเพื่อได้ให้ลูกให้หลานชาวโลกและพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศไทย จง มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคนสลับมือนี้ปู่ให้เป็นสังเกตเพชรให้เป็นแนวทางเด้อลูกหลานเด้อขอให้ลูกให้หลานจงมีอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บจะได้ความไข้ก็จะมี หากมีโอกาส คลิปหน้า ต่อไป ค่อยพ้อกับปู่เนาะลูกหลานเนาะช่วงนี้ให้ลูกให้หลาน ให้อายุมั่นขวัญยืนมีอายุวันนั่งสุขังพลังเด้อลูกหลานเด้อสาธุ
ครับสาธ
สาธุ
ุ ครับท่านผู้ชมเราจะเบื้องด้านคุณนะครับผมตอนนี้
อัน 587บ่ปู
ซึ่งมันซับซ้อนนะครับผม
แม่นแม่นแม่น
ปูเบิ่งเป็น587เนาะตัวล่างนี่
587
บ้าเนาะปูเนาะตัวล่างนี่เป็นอีหยังล่างวางลูกปู
ปู่ว่า14นั่นแหล้วคันบ่ 14ก็
14
ตัวใดเลย ปู่ก็บ่มีตัวสิตีไปแหมคันบ่14ก็
ค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านก็ได้ ชมได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะ จิ้งจกสองหางเนาะค่ะก็ได้587กับ14ค่ะ ปู่เพิ่นก็ได้ ทำเนาะค่ะหลังจากที่งวดก่อนนี่ก็ได้174ค่ะถ้าตัดสองตัวก็ เข้า1771นั่นแหละค่ะพี่น้อง FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นก็มา เฮ็ดแนวทางให้ค่ะ ให้พี่น้อง FC แอดก็มา ตามติดตามให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยนะคะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ธัมมัสสะหัสสนิทาโสวะ